Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสะนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาทำคลิป Random Reading นะคะ หัวข้อแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกเหมือนเคยนะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดติดตามอาจารย์ด้วยนะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหารักสามเศร้ากับดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีรีวิวหลายๆเคสกันมาบ้างแล้วนะคะ จริงๆรีวิวอาจารย์อะรีวิวของอาจารย์อะเยอะมากแบบเป็นพันๆแต่แบบอาจารย์ไม่ค่อยมีเวลาโปรโมทไง เพราะว่าเคสเยอะอะไรอย่างเงี้ย เก็ตใช่ปะ คือบางครั้งอาจารย์ก็กลัวว่าอาจารย์จะดูแลไม่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เก็ตใช่ปะ แต่คือตอนเนี้ยอาจารย์ก็จะพยายามแบบมีลูกน้องบ้าง มีแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีนั่นแหละ ก็เลยจะพยายามรับเคสมากขึ้นนะคะ ใครที่โดนแฟนเก่าทิ้ง หรือว่าแฟนเก่าไปมีคนอื่น มีปัญหารักสามเศร้าอย่างเงี้ยค่ะ คืออาจารย์เข้าใจว่า คืออาจารย์ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนกลับไปหาแฟนเก่านะ แต่บางคนน่ะมีลูกกันมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบรักคนคนนี้มากๆอย่างเงี้ยค่ะ คือเอาตามที่ความสมัครใจของแต่ละคนนะคะ อันนี้เป็นรีวิวของผูกรักของอาจารย์นะคะ เอ่อ มาอัปเดตค่ะ วันนี้เขามาขอเจอ เอานี่นะคะ ก็คือจากที่โดนไล่ออกจากบ้านแล้ว แล้วก็ไม่มาเจอแล้วนะคะ ตอนนี้คือแบบได้เจอแล้วก็มาบอกว่ารู้สึกดีด้วยนะคะ ได้เจอกันแล้วนะคะ ก็ดีใจกับลูกศิษย์ที่ผูกรักด้วยนะคะ แต่อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ หลายๆคนน่ะมาถามอาจารย์ว่าไม่ว่าจะเป็นคลาสเรียนหรือว่าอะไรก็ตามแต่ในเรื่องของการดึงแฟนเก่าอาจารย์การันตีไหม อาจารย์บอกบอกเลยนะ อาจารย์ไม่ขายฝัน อาจารย์ไม่ได้หลอกลวง แล้วแต่เคสจริงๆ เพราะอย่างเช่นแบบบางเคสอะที่อาจารย์รีวิวอย่างเงี้ย คืออาจารย์รีวิวเป็นรีวิวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจารย์แค่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลความลับของลูกค้าได้อะค่ะ แต่ทีเนี้ยคือจะบอกว่าบางเคสอะเร็วบางเคสช้า อาจารย์ไม่เคยพูดเลยนะว่า สาม วันกลับ เจ็ด วันกลับ สิบห้า วันกลับ อาจารย์ไม่เคยพูดจากปากอาจารย์แน่นอนนะคะ อาจารย์ดูเป็นเคส by เคสไป ถ้าคนที่ออกมาการันตีนะ มัน มันการดึงแฟนเก่ากลับมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ การใช้ครีมผิวขาวนะ ที่ผิวจะขาวกระจ่างใสขึ้นต่อให้ ต่อให้คุณไปใช้ครีมผิวขาวอะ คุณยังขาวระดับไม่เท่ากันเลยอะ นับภาษาอะไรกับการดึงแฟนเก่าแล้วมันจะเร็วช้าต่างกันอะ อันนี้คืออาจารย์ขอ ขอทำความเข้าใจนะคะ แต่ว่า คือเคสส่วนใหญ่คือประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะลงรีวิวให้เรื่อยๆนะ บอกเลยว่าอาจารย์ของจริง ในเรื่องนี้จริงๆนะคะ ในการให้คำปรึกษาจิตวิทยาวิธีการปฏิบัติตัว แล้วก็ ในเรื่องของการดึงแฟนเก่ากลับ หรือว่าแก้ไขปัญหาเรื่องรักสามเศร้านะคะ เพียงแต่ว่าทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะ อืม แล้วก็ใครที่อยากลงเรียนไพ่ยิปซีนะ กับอาจารย์นะคะ ที่ค่าตัวสูงอันดับต้นๆของเมืองไทยก็ มาเรียนกับอาจารย์ได้นะคะ อาจารย์ให้เต็มที่จริงๆ แล้วนานๆทีอาจารย์จะเปิดสอนด้วยนะคะ นี่นะคะ วันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะ ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะคะ ใครที่พลาด รุ่นนี้นะ อาจารย์บอกเลยว่าราคาเนี้ยไม่ได้ เพราะราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยคือราคา ออนไลน์ที่อาจารย์สอนอยู่นะคะ ถ้าเกิดไม่ได้เจออาจารย์ตัวตัวรอบนี้นะ บอกเลยมาเจอตัวอาจารย์ตัวต่อตัวเนี่ยคือ สองสาม หมื่นนะ ดังนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ที่จะมาทำเวิร์กช็อปกัน แล้วก็มาเรียนกับเพื่อนๆ ใครที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วมีโอกาสนะ มีแนะนำให้มาจริงๆ เพราะมันไม่มีใครอะที่มาบอกหมดขนาดนี้ คุณไปเรียนมากี่ที่แล้ว คุณยังอ่านไพ่ไม่เป็นเลย แล้วคุณไปเรียนมากี่ที่ ค่าตัวของคุณเท่าไหร่นะคะ มันมีเคล็ดลับที่อยากจะบอกที่คุณไม่รู้ในการอ่านไพ่ บางคนอ่านไพ่เป็นแล้ว แต่ ทำไมยัง ได้ราคาไม่สูงอะ ถูกไหม ทำแล้วเทคนิคต่างๆที่คุณยังไม่รู้อะอีกเยอะมากนะคะ มีแค่อาจารย์คนเดียวเท่านั้นแหละที่บอกหมด นะคะ ดังนั้นบอกเลยว่า หก ปีจัดครั้ง ถ้าใครพลาดเนี่ย ยากมากนะคะ มาจองมัดจำกันก่อน เพราะว่าตอนนี้อาจารย์ขยายห้องนะคะ ก็คือถ้าห้องเต็มปุ๊บจบนะคะ เพราะว่า มันจำนวนจำกัดจริงๆนะ มันเป็นหนทางการสร้างรายได้ด้วย คือที่อาจารย์เน้นย้ำอยากให้ทุกคนมา เพราะว่า คือเราจะต้องทนกับการที่เราทำงานประจำหรือว่า อาชีพเนี้ย บี้บอกเลยนะ ยิ่งแก่ยิ่งได้เงินเยอะ ยิ่งแก่ยิ่งมากประสบการณ์ คุณสามารถทำได้ถึง เจ็ดสิบแปดสิบ ได้เลย คุณมีวิชาอันเนี้ย ซึ่งอาจารย์ไม่ได้มาสอนง่ายๆ อาจารย์หกปีเนี่ย อาจารย์เพิ่งมาสอน ดังนั้นน่ะ คุณมีวิชาเนี้ยติดตัวไปนะคะ แล้วก็เครื่องรางนะ อืม ใครที่สนใจผูกรักผูกจิต หรือว่าเครื่องรางดึงแฟนเก่ากลับมาก็แอดไลน์มานะคะ อาจารย์ถึงซีเรียสเสมอเลยว่าแบบ อยากให้ทุกคนมีอาชีพ เพราะว่ามันเป็นความตั้งใจของอาจารย์ว่าอาจารย์จะลด ลดการดูดวงอะค่ะ นะ อาจารย์จะ จะสอนเป็นหลัก ดังนั้นคือไม่อยากให้วิชาเนี้ยที่อาจารย์มีอะ มันอยากให้ทุกคนเอาไปช่วยคนจริงๆ ไม่อยากให้มัน เขาเรียกว่าอะไรวะ สูญพันธุ์อะ อืม นะคะ อันนี้คือบอกไว้ก่อนเนาะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ Two of Pentacles, The Tower, The Fool เจ็ดไม้เท้า The Emperor, Strength คนคนนี้นะคะ เขารู้สึก แป๊บหนึ่งนะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะ กำลังเดินออกจากเขาไปไหมอะ เขากลัวที่จะเสียคุณไปอะ คนคนเนี้ย Two of Pentacles สองเหรียญ เขาคิดว่าเขากลัวว่าเขาจะเสียคุณไปอะ The Sun จริงๆนะ เขากำลังเมียงมองจ้องตากำลังดูอยู่ว่า ที่คุณเงียบหายไปหรือว่าประโยคสุดท้ายที่คุณพูดออกมา หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณแสดงออกณตอนเนี้ย คุณกำลังจะไป ทุย กำลังจะไปจากชีวิตเขาหรือเปล่า เขากำลังแบบพิ พินิจพิจารณาอยู่นะคะว่า สาเหตุที่คุณทำสิ่งสิ่งหนึ่งลงไป ไม่ไม่รู้ว่าคุณทำอะไร คุณอาจจะบล็อกเขา คุณอาจจะ unfollow เขา unfriend เขา หรือคุณอาจจะพูดอะไรบางอย่างที่แบบ ฉันไม่รักแกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบเราจบกันเถอะ อะไรสักอย่างหนึ่ง เขากำลังดูอยู่ว่าสิ่งที่คุณพูดออกมาค่ะ คุณกำลังไปกระตุ้นความกลัวของเขานะคะ คุณกำลังไปกระตุ้นให้เขารู้สึกกลัวว่าเขาจะสูญเสียคุณไป เขากำลังจะเสียคุณไปหรือเปล่า ห้าสิบห้าสิบ นะคะ ตอนนี้เหมือนเขากำลังคิดอยู่ว่าคุณยังรักเขาอยู่เปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะทักกลับมาไหม คุณจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ หรือคุณจะเทเขาไปจริงๆ The Lover ขึ้นมา การที่คุณทำอะไรแบบนี้นั้น บี้บอกเลยนะคะว่า การที่แกทำอะไรแบบนี้นะพวกแก ฉันบอกเลยนะว่ามันทำให้เขาอะฟุ้งซ่านแก เขาฟุ้งซ่านเรื่องแกนะคะ ฟุ้งซ่านเรื่องเธอมากนะ เธอไปทำให้เขาจิตใจว้าวุ่นนอนไม่หลับตับพิการอาหารไม่ย่อย เธอไปทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายหายใจไม่ออก เธอไปทำอะไรเขา แกนี่มันแสบมากนะ แล้วช่วงนี้นะพี่บอกเลยว่าคุณดูเป็นคนที่มีเสน่ห์หาเงิน หาเงินเป็นระวิง ดูเหมือน ดูแบบฉันอยู่ได้ ฉันแคร์ ฉันมี passion ฉันสนใจแต่เรื่องการงานการเงิน เท่านั้น ฉันไม่ได้สนใจแกหรอก อะไรอย่างเงี้ย ดูเป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จ อะไรอย่างงี้ ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของเขาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่า เหมือนแบบ ใจคุณเปลี่ยนไปไหม หรือว่า คุณยังรักเขาอยู่ไหม อะไรอย่างเงี้ย แบบ มันใช่หรือเปล่า คุณยังมีใจให้กับเขาไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขามีความคิดได้แต่คิดแล้วก็สงสัย ว่า เอ๊ะ คุณยังรักเขาอยู่ไหม อะไรอย่างงี้ Queen of Wands คุณดูเป็นคนที่แบบดูมีกิจการธุรกิจ ดูมี มีเสน่ห์ ดูมีคนเข้ามาจีบ ดูมีแผนการ อะไรบางอย่าง เขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิม คุณไม่ได้นิ่ง คุณไม่ได้ คุณไม่ได้เป็นแมวน้อยสำหรับเขาแล้ว ตอนนี้คุณดู คือคุณไม่ใช่ของตายอะ คุณเป็นอะไรที่แบบของเคลื่อนไหวได้ หรือว่าคุณมีใคร ทำไม เพราะอะไร คือเขารู้สึกว่า คุณยังเป็น คนที่คลั่งรักเขาอยู่เหมือนเดิมไหม หรือว่าตอนนี้คุณกำลัง เปลี่ยนใจไปรักคนอื่นหรือยังไง คือเขาแบบไม่เข้าใจ การแสดงออกของคุณนะคะว่า สรุป คุณยังมีใจให้กับเขา หรือคุณไม่มีแล้ว คุณมีคนเข้าหาใหม่เหรอ ทำไมคุณถึงเปลี่ยนโฟกัส ไม่สนใจเขาเหมือนแต่ก่อน อะไรอย่างเงี้ย คุณกำลังไปสร้างความสับสนให้กับเขานะคะ ไพ่เจ็ดดาบนะ เขาเหมือนกำลัง คิดพิจารณาอยู่นะคะว่า สิ่งที่คุณแสดงออก หรือสิ่งที่คุณทำอยู่ มันคืออะไร แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป อะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนเขาก็คิดไม่ตกอะ เขาก็ดูดูอยู่ว่า สรุปคุณไปจากเขาแล้วจริงๆไหมอย่างเงี้ยค่ะ อืม เขากำลังคำนวณอยู่นะ ว่ารอบเนี้ยจะไปจริงเปล่า เพราะว่าคือบาง บางเคสอะ คือพี่รู้สึกว่า คุณอาจจะเคยบอกเลิกเขาหลายรอบแล้วว่าแบบ เออเนี่ย เรา เรา เราไม่รักแกละ เราจะเลิกกับแก อะไรอย่างเงี้ย หลายรอบแล้วนะแก <laughs> แต่สุดท้ายแล้วอะ คุณอาจจะแบบไม่ได้ไปจริงๆอะไรเงี้ย คือรอบนี้เขาก็เลยเหมือนแบบ ขอดูก่อนนะว่ารอบนี้มันเอาจริงไหม หรือว่าแค่ขู่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ นี่คือสิ่งที่พี่รู้สึก ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ Three of Cups King of Swords Knight of the Sun คือจะบอกเลยว่า เขากลัวว่าคุณจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น เขากลัวที่จะเสียคุณไป แล้วเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเขากลัวเขาต้านไม่อยู่อะ เขากลัวว่าคุณจะไปเปิดใจให้กับคนอื่นที่เข้ามาหา เขาไม่อยากให้คุณแบบมีใครเข้าหาหรือเขาไม่อยากให้คุณเปิดใจให้กับใครอะ ตอนนี้คือมี่รู้สึกว่าจากของตายมันเป็นของดิ้นอะ คือมันเป็นฟีลอารมณ์แบบเหมือนตัวคุณน่ะเริ่มห่างออกไปจากเขา แล้วเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีเขาคิดถึงคุณนะ ไปฟังเพลงเหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไร ความห่างไกลมันทำให้ฉันคิด ชื่อเพลงว่าเหตุเกิดจากความเหงานะคะ เขารอข้อความรอการติดต่อเขาคิดถึงคุณนะ บอกเลยคนคนนี้ส่องโซเชียลคุณอยู่ เขารู้สึกไม่อยากให้คุณมีใครอะแบบคุณจะกลับมาไหม เขากลัวที่จะเสียคุณไปนะคะ เขาคิดถึงคุณนะ ยิ่งห่างเหินเท่าไร เจ็ดดาบ เขากลัวคนเข้ามาจีบคุณด้วยไพ่ เอ่อ The Star เจ็ดดาบมันคือการวางแผน ตอนนี้เขากำลังคิดอยู่นะว่า เขาจะเอายังไงกับคุณดี เขาจะทำยังไงให้เขาได้เป็นที่หนึ่งในใจของคุณบ้าง เขาจะทำยังไงให้คุณแบบไม่มองใคร เขาจะทำยังไงให้คุณไม่ปันใจไปให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้เขามีความหวาดกลัวนะคะ เพราะว่าเขาอะเชื่อมั่นแล้วก็ปักหลัก แล้วก็ยึดมั่นว่าเขาอะเป็นคู่กับคุณ ดังนั้นสิ่งที่เขากลัวที่สุดเลยคือการที่กลัวว่าคุณน่ะจะไปปันใจให้กับคนอื่น เขากลัวมากๆนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าเขารู้สึกว่าคุณ คุณดูมีเสน่ห์อะ ใครๆก็อยากได้คุณน่ะ เขาจะทำยังไงให้เขาแบบมัดคุณเอาไว้ให้ ให้ ให้คุณแบบมองเขาเป็นที่หนึ่งอะ ห้าดาบ King of Wands Queen ถือดาบ ถือถ้วย The Devil เขาสิ่งที่เขากลัวที่สุดเลยคือการที่มี มีคนเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขา เขากลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาทำให้คุณน่ะหวั่นไหว แล้วก็ไปเลือก แล้วก็เดินออกจากไป ไปจากเขา แล้วก็ไม่ ไม่ได้รักเขาเหมือนเดิมอะ เขากลัวแบบ กลัวความห่างไกลมันทำให้มีคนเข้าหาคุณ มีความฟุ้งซ่านในเรื่องของคุณนะ กลัวว่าคุณจะไปแบบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนอื่นน่ะ เขาค่อนข้างหมกมุ่นในเรื่องของคุณ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ Page of Pentacles โอ้อยาก อยากกลับมาพูดคุย ไม่อยากห่างกันไปไหนอีกแล้ว Page of Pentacles อยากกลับมาคุยกันดีๆ Justice อยากเป็นเจ้าของคุณ อยากแต่งงานกับคุณ อยากกลืนกินตัวคุณ อยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง อยากมีทะเบียนสมรส อยากผูกมัดคุณ อยากมีลูกกับคุณ อยากปล่อยท้อง <laughs> Oh my god เขาอยากแบบ อยากให้มันเป็นจริง อยากให้เรื่องของเราเป็นจริงอะค่ะ ไม่อยากให้คุณต้องไปจากเขาจริงๆอะ เขาอยากให้เรื่องของเราเป็นจริงอะ แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันช้า มันไม่ได้ดั่งใจเขานะ เงินเขาก็ไม่ค่อยมี คือเขารู้สึกว่าเขาอาจจะแบบในเรื่องของการเงินอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะดูแลคุณยังไม่ได้ เขารู้สึกว่าเขาอยากทำงาน ตั้งใจทำงานเก็บเงินหาเงินมาเลี้ยงคุณ ให้มันสมศักดิ์ศรี ให้มันคู่ควรแบบบางคนอยากจะแต่งงานแต่มัน มันไม่มีเงินน่ะ เก็ตป่ะ คือแบบแต่งงานมันก็ต้องมีเงินใช่ไหม มีสร้างรากฐาน อยากจะสร้างรากฐานให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะมาขอคุณแต่งงานอย่างเงี้ย The World เพราะเขาคิดว่า เขาไม่อยาก เขาคิดถึงคุณ เขาไม่อยากแบบต้องมานั่งทุกข์ทนทรมานเพื่อที่จะแบบแยกกันอีกแล้วอะ สิบดาบขึ้นมา ถูก ใช่ เพราะเขาคิด เขามั่นใจเลยว่าคุณคือคู่ของเขาแน่ๆอะ เขาแบบจะทนเห็นคนอื่นมา ฉัน เขาไม่อยากแข่งกับใคร เขา เขาอยากครอบครองคุณแล้วอะ คือบี้รู้สึกแบบนั้น เขาน่าจะทำงานเก็บเงินตั้งใจ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้คุณกับเขาต้องได้มาลงเอยกันนะเนาะ ไพ่ใบสรุปค่ะ โอ้โห ไพ่กระจุยมากเลยทุกคน ตอนนี้มันมีความห่างไกลอะนะคะ ห่างไกลกันมากๆเลย เขาไม่ ไม่สบายใจเลยนะคะ เขาไม่ชอบนะคะ ความมันทรมานนะ เขาไม่อยากเสียคุณไปนะ The Devil นะ เขาหมกมุ่นเรื่องของคุณ เขาไม่อยากให้คุณมีใครเข้ามาเนี่ย เห็นไหม คุณต้องไปปันใจให้กับคนอื่นแน่นอน เขาไม่ชอบนะคะ กองนี้ มาดู Romance Angel นางฟ้าจะบอกอะไร New Love Reconciliation เดี๋ยวเขาจะกลับมานะ ช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะแยกกันใช่ไหม เดี๋ยวจะกลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ เดี๋ยวเขาจะพูดทุกอย่างเลยที่อยู่ในใจของเขา เขาจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนแน่นอน มี่บอกเลยว่า เขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะ พิจิกนะคะ มีตุล มีสิงห์ มีกุม ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขาคืออะไรคะ อดทนคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ เห็นปะ ไม่อยากเรียกร้องใดๆไปมากกว่านี้ เธอสวย เธอหล่อมากในสายตาฉัน จะให้ฉันทำยังไง ฉันสับสนเหลือเกิน สิ่งที่เธอพูดมันทำร้ายจิตใจ ฉันเห็นความดีในตัวเธอ โอเคนะคะ โอเคค่ะ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากผูกจิตผูกรัก อยากเรียนคลาสดูดวง หรือว่าอยากจะ นี่ ฉันกลัวที่จะเสียเธอไปจริงๆ อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็แอดไลน์มานะ บ๊ายบายค่ะทุกคน